เรื่องของพรกแรงงานต่างด้าวนะคะ ปรากฏว่าออกมาปุ๊บเสียงคัดค้านก็เข้ามาปั๊บเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปฟังมุมมองของนักวิชาการด้านเศรษฐกิจท่านหนึ่งค่ะ ไปติดตามกับคุณชยารมณ์ศิวกุลค่ะ
สวัสดีคุณเจษฎาคุณปกามาศและคุณผู้ชมนะคะวันนี้ดิฉันจะพามาไขข้อข้องใจในเรื่องของมุมมองเชิงเศรษฐกิจและก็สังคมหลังจากที่ประเทศไทยมีการบังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวพุทธศักราช 2560 นะคะผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้ก็คือศาสตราพิชาแล ดิลกวิทยรัตน์ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
เรียนถามค่ะถึงมุมมองของอาจารย์ในเชิงเศรษฐกิจและสังคมที่มีต่อพรกฉบับใหม่นี้ค่ะมองยังไงคะอาจารย์
ครับก็ ถ้าดูเศรษฐกิจนะฮะมันก็ชัดเจนว่าการออกพระราชบัญญัติอันนี้ยัง ค่อนข้างจะกระทันหันนะครับ
ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นก็คือความตื่นตระหนกของคนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะยิ่งนายจ้าง
ค่ะ
เพราะว่า ในพระราชกำหนดนี้ กำหนดการลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็คือปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 800,000 นายจ้างเองก็ ตกใจเพราะว่า 400,000 ถึง 800,000 นี่ต่อคนงาน1คนนะ
โอ้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจ้างไว้เป็นร้อยนี่ก็แย่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนายจ้างก็พยายามจะโละ ลูกจ้างที่เป็นลูกจ้างที่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
นี่ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่ามองในแง่เศรษฐกิจเนี่ยชัดเจนเพราะว่า ไม่ว่าจะเข้าโดยถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายไม่ว่าจะทำงานประเภทที่ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือนายจ้าง ที่เป็นคนที่ ระบุไว้แต่สมมติว่าเข้าเมืองโดยถูกกฎหมายแต่นายจ้างผิดคนจากการที่ขออนุญาตเอาไว้เนี่ยนะ
ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นมันก็เหมือนกันนั่นก็คือว่ากลายเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายดังนั้นการดึงคนที่เราเรียกว่า ผิดกฎหมายเนี่ยออกจากระบบเนี่ยซึ่งเราคิดว่าเหยียบล้านนะฮะ ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือว่าคนที่อยู่ ที่ <coughs> บอกว่าเป็นคนผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็อยู่ในกระบวนการผลิต นะฮะดังนั้นพอดึงออกจากกระบวนการผลิตมันก็ขาดคน
ค่ะ
นะฮะคนเหล่านี้อยู่ในกระบวนการผลิตเพราะฉะนั้นถึงจะผิดกฎหมายถูกกฎหมายสิ่งที่ออกไปเนี่ยก็คือผลผลิตนะครับพอดึงเขาออกเนี่ยผลผลิตมันก็ชะงัก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผลทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นชัดๆเนี่ยก็คืออย่างนี้ฮะนะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเช่นเอาเขาออกจากกระบวนการผลิตโดยตรงหรือไม่เนี่ยเขาไปช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ก็จะทำให้บรรดา คุณผู้หญิงทั้งหลายไปทำงานธนาคารได้อะไรเนี่ยถ้าเขาต้องไปเนี่ยคุณผู้หญิงต้องกลับมาเลี้ยงลูกนะครับ
ค่ะ
ผลกระทบเนี่ยมันเป็นหลายระลอกนะครับปัญหาก็คือว่า ทำไมมันเกิดอาการตื่นกลัวเนี่ยผมก็คิดว่าก็เพราะไม่รู้เหนือรู้ใต้กันมาก่อนเนี่ยเป็นการออกกฎหมายที่มีลักษณะรุนแรงแล้วก็ออกโดยกระทันหันเพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องก็ตั้งตัวไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่นะฮะ ในแง่ของสังคมอะไรต่างๆก็คงกระทบเพราะว่าในแง่ที่เป็นลูกจ้างแล้วถูกเลิกจ้าง
ค่ะ
กระทันหันเนี่ยผมเชื่อว่า ความที่นายจ้าง แตกตื่นกับเรื่องพันนี้ก็รีบเอาลูกจ้างออกดังนั้นนายจ้างจำนวนไม่น้อยก็คงไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายเช่นถ้าลูกจ้างทำงานครบ4 เดือนเขาควรจะได้เงินชดเชยเนี่ยนายจ้างก็อาจจะปลดออกไปเลยไม่ได้จ่ายเงินชดเชยเขาก็อาจจะต้องไปตกระกำลำบากกว่าจะถึงบ้านใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนความยุติธรรมในทางสังคมด้วยนะครับ
แล้วถ้ามองให้น้ำหนักในเชิงมิติเศรษฐกิจกับมิติสังคมเนี่ยเราควรให้ความสำคัญกับด้านใดมากกว่าคะ
ผมคิดว่าถึงวันนี้คงต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็สำคัญ พอๆกันเพราะว่าสังคมเองก็คือเป้าหมายของเศรษฐกิจนะครับเราพัฒนาอะไรไปเนี่ยถึงที่สุดเราก็หวังว่าให้ผู้คนในสังคมกินดีอยู่ดีนะครับ <coughs> ดังนั้นถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยสังคมมันก็จะดีไม่ได้นะครับแต่ว่า ตัวอย่างที่เห็นนี่ก็คือว่ามันก็เกิดการกระทบกระเทือนกับความยุติธรรมทางสังคมและถ้าหากว่ามันมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างนี้นะครับแล้วก็คำถามก็คือว่าถ้าทำผิดขนาดนี้ปรับกัน 400,000 เป็นอย่างน้อยเนี่ยถามว่ายุติธรรมไหม
ค่ะ
หลายคนก็คงทราบนะครับว่ามันจะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมอันนี้ก็ เราไม่ต้องเป็นฝ่ายให้คำตอบผู้ชมผู้ฟังก็เป็นคนที่ให้คำตอบได้
ค่ะ
นะ
ข้อมูลครบถ้วนค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
และนี่ก็คือความเห็นมุมมองจากนักวิชาการที่มีต่อพระราชกำหนดการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวฉบับใหม่ค่ะ